อ่า ตรงนี้ยังไม่ได้หยอด
ครับ สวัสดีกับชาวเพจและ YouTube ป่าแสวงการเกษตรนะครับ วันนี้ก็ เข้ามาที่สวนนะครับ สวนเล็กนะครับที่เราเคยถ่ายทำกันที่ประมาณอยู่น่าจะอยู่ประมาณสักห้าเดือนที่แล้วนะครับ สี่เดือนกว่าห้าเดือนนี่แหละครับ นะก็วันนี้นะครับเราก็จะมาดูผลงานนะครับว่าปลูกไปสี่ห้าเดือนเป็นยังไงบ้างนะครับนะแล้วก็เรามาดูกันนะครับนะก็ผมก็จะแพนไปทั่วๆนะครับ พื้นที่นะครับ อันนี้ก็ตอนนี้ก็จะจะค่อยๆเอ่อจะเป็นรูปร่างเป็นสวนแล้วนะครับนะก็ช่วงนี้ก็เร็วมากครับ แค่สี่ห้าเดือนนะครับ มันก็จะเปลี่ยนแปลงนะวันนี้เจ๊เหมียวให้ลูกน้องเข้ามาเข้าสวนนะครับ มาตัดหญ้านะครับ แล้วเดี๋ยวมีกิจกรรมอะไรบ้าง เดี๋ยวมาดูกันว่าทุเรียนเจ๊เหมียวทำไมถึงรัดดีนะครับ ของป่าแสวงทำไมถึงรัดดีนะครับ อันนี้แปลงนี้นะครับ เราก็ปลูกกันที่สามต้นนะครับนะฮะสามต้นนะครับอันนี้ก็ปลูกต้นเล็กๆนะฮะถ้าเราจะกลับมาย้อนดูครับเมื่อตอนที่สี่ห้าเดือนที่แล้วเนี่ยทุกคนก็จะเห็นนะฮะว่าต้นตีดเดียวนะครับที่ผมปลูกนะครับ แล้วหลังจากนี้แล้วเนี่ยเรามาดูกันว่าทำวิธีใดถึงโตเร็วขนาดนี้อ่าโอเคเจ๊เหมียวอยู่ไหน
อยู่นี่ป้ากำลังเอาซอมบี้มาหยอดต้นทุเรียนหน่อย
อ่าทำไรทำไร
สี่เดือนกว่าเกือบห้าเดือนแล้ว ถ้าดูตามในคลิปนะ
อ่า เอออ่าโอ้ยจะล้ม
ดูดขึ้นมาก่อนเลย วิธีการเนาะเราก็
วิธีการยังไงเจ๊เหมียววิธีการแบบไหน
ดึงขึ้นมาก่อนเลย บางคน
อืม
ถามวิธีการว่า เอ๊ะดูดทีละห้าซีซีสิบซีซีไม่ใช่
อ่า
ดึงขึ้นมาก่อนเลยให้เต็มสลิงเลย
เออ เออ
ห้าสิบ
เออ
ห้าสิบซีซีนี่เนาะ
เออ
ป้าเข้ามาใกล้ๆหน่อยห้าสิบ
ดู อ่าดูนี้
อ่า อย่างต้นใหญ่หน่อยอันเนี้ยเราเราก็มาบีบเลยบีบที่โคน
อืม อ่าเราเราทำไงต่อ
ดูดดูดขึ้นเต็มแล้วก็
อาจจะเหมียวทำต่อเลย
มา สิบแล้วก็บีบไปเลยต้นเนี้ยใหญ่เท่าเนี้ยใส่ห้าหกเจ็ดแปดได้นี่
อ่าดูอ่าเข้าไปดู อ่าอ่าดู
อันนี้เราใส่ปุ๋ยไปแล้วสูตรเสมอ
ถ้าอยากรัดทำไง
ทำนี่หยอดซอมบี้ที่โคนต้นอุ้ยร่วง นี่เลยแล้วก็ใส่ไปบีบไปเลยให้ถึงสี่สิบเหลือสี่สิบ
อ๋อนี่ใส่กี่ซีซี
สิบซีซีได้อย่างเงี้ย
โอ้โหจะเอาตังค์เลยใช่ไหม
ใช่เอาตังค์เร่งโตเร่งโตสิบได้บางคนแบบกลัวเป็นในอาหารเสริม
เร่งเลย อืม อ่า
เพิ่มวิตามินทุกอย่างอย่างเงี้ยโตอย่างเงี้ยต้นใหญ่อย่างนี้เนาะ
อ่า อ่า
ใส่สิบอ่ะเมื่อกี้เหลือสี่สิบใส่ไปอีกสิบจะเหลือสามสิบใส่ไปที่โคนต้นเลย
อืม โอ้โห
กดไปสิบนี่แล้วก็เปิดน้ำ
เร่งเลยพอเร่งแล้วแตกอย่างนี้เลยนะ
เร่งโต เร่งโตอ่ะถ้าเป็นต้นเล็กแบบนี้ใส่ไปห้าพอ
กี่เดือนครั้งกี่เดือนครั้ง
อย่างนี้ สองสองถึงสามเดือนครั้ง
อ่าสองสามเดือนอ่าดู
อ่ะอย่างเงี้ยใส่ไปห้า
หยอดยังไง
อ่ะหยอดไปก็หยอดโคนนี่ทิ่มที่โคนอย่างนี้เลยแล้วก็ทิ่มลงไปนี่แบบนี้ห้าหกเจ็ดได้อย่างเงี้ยอย่างเงี้ยห้าหกเจ็ดได้
โอ้โหเร่งเลยนะ
ถ้าเพิ่งปลูกใหม่ก็หยอดห้าอ่ะ
อันนี้เพิ่งปลูกนะตัวเนี้ย
ใช่อันเนี้ย
ตายไปแล้วเพิ่งปลูกใหม่แตกอีกแล้ว
อ่าอันนี้เสริม
อ๋อแล้วเสร็จแล้วก็ใส่ปุ๋ยเลย
แล้วปลูก บาง
อันนี้ใส่ปุ๋ยเลยนะครับ นี่ นี่นะฮะ ใส่ปุ๋ยเลย
ใส่ปุ๋ยอ่าแล้วก็
ฉีดยา
อ่ะ
ชุดอะไรมั่ง
ชุดเร่งรากกระชากใบ
อ๋อเลี้ยงรากกระชากใบ
บ้ามาดูต้นนี้ตามมาอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยใส่สิบซีซี
อ่าต้นใหญ่
ดูตามต้นว่าต้นขนาดเล็กขนาดใหญ่อย่างนี้ใส่ห้า
ห้า
บอลหยอดเลยบอลหยอดโคนไปเลยอย่างนั้นห้า
อืม
อย่างนี้สิบต้นใหญ่ๆหน่อยใส่สิบใส่ได้เลยเร่งโตเพราะเราจะเอาสองปีสองปีแปดเดือนเหมือนเดิมเราจะฉีดสารเอาตังค์
สองปีแปดเดือนจะเอาลูกเลย
ใช่สิบต้นอย่างนั้นสิบถูกต้อง
โอเค เออสิเอออย่าฉีดอย่างนั้นอย่าบีบอย่างนั้น
อย่างเงี้ย บีบโคนอ่ะ
บีบลงใส่โคนเลย
โคนโคน
เออให้ให้ให้โดนโคนอย่างนี้นี่แหวกหน่อย
นี่ใช่ไหมใส่ไปสิบต้นใหญ่ใส่ไปสิบ
แหวกลงโคนไว้เออ เอาแหวกลงโคน บีบใส่โคนอย่างนี้เออแล้วใส่ตรงโคนเนี่ยบีบตรงต้นนี่มันเลย ครับ
อ่าจะได้รู้อ่าพอ
อืม
ต่อคลิปอ่ะ
อ่ะต่อเลย
ก็เราก็บีบอย่างนี้เลยอย่างนี้ก็สิบอย่างเงี้ยใส่ไปเลยสี่เดือนกว่าถึงห้าเดือนเนาะอย่างนี้
อืม โอเคอ้าวสิบอ่าเจ๊เหมียวเจ๊เหมียวหยอดยังไง
หยอดนี่เลยอย่างนี้เหลืออีกสิบซีซีเราหยอดไปเลยที่โคนต้น
อ่า
ทิ่มไปเลยตื้อใส่ไปเลยไม่ต้องกลัวเป็นอะไรถึงเวลาให้น้ำตาม
โอเค
นี่เลย
อืม
แค่เราทำกันแบบง่ายๆนี่พอหมดบอลเอามาให้เจ๊อีก
เสร็จแล้วฉีดชุดเร่งรากกระชากใบ
ถุงนึง เราไม่ต้องไปเติมทีละน้อยนะเราเติมงี้เลย
สิบวันฉีดหนึ่งครั้ง
อย่างเงี้ยเติมไป
โอ
นี่
้
แหวกโคนไปหน่อย
ยาลก ดึงโคนหน่อย
อย่างเงี้ยเราใส่สิบได้เลย
โอ้โตเร็วมากเลย
แค่นี้เอง
นี่โตเร็วมากเลย โอ้ยาแม่ง ต้องถอนโคนหน่อยไหมเนี่ย โอ้ โตเร็วจริง
อ่า ตอนนี้เราก็
ๆฮะ
เราจะทำแบบนี้กันไปสองพันต้นเลยนะจะได้จบกระบวนการ
สองพันต้น อ้าว
ต้นที่มันเป็นต้นเล็กต้นใหญ่เพราะว่ามีการปลูกก่อนปลูกหลังไงป้า
อืม
อันไหนแถวเนี้ยเราจะปลูกก่อนสี่ถึงห้าเดือน
โอ้โหเอาแล้ว
แถบตรงนู้นที่เป็นต้นเล็กๆเพิ่งปลูกใช่ไหมหยอดห้าซีซี
จากที่เรา
ห้าหกเจ็ดได้หมด
จากที่เราหยอดแล้วเรามาเดินดูกันบ้างตอนนี้ก็
อ่า
เราก็หยอดครบไปสองเดือนแล้วนะแล้วเราก็กลับมาหยอดอีกนะ
อ่าไล่ตรงที่เนี่ยไล่
อ่าเราก็กลับมาหยอดอีก
แต่ตรงนี้อันนี้จะหยอดแล้ว อันนี้หยอดอ่าใช่
อย่างนี้นะครับ ตอนนี้เราหยอดครบสองเดือนแล้วใช่ไหมเรากลับมาหยอดอีก
แหวกโคนหน่อยถ้าเกิดเรามาเจอคนเนี่ยเราต้องแหวกมันออกก่อนค่ะเออ มันแหวกแล้วแต่มันเล็กไว้
อ่าดูดู
เฮ้ยหยอดไปแล้วไหมอันนี้เจ๊หยอดแล้ว ใช่
อ้าวไปเลย อ้าวไปทางนู้นนะ
โอ้ยป้ามาดูมือขนาดโดนมือหนูเองเนี่ยคันยิบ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 หมดเลยนะยาเนี่ย
ไม่งั้นมันจะ
ดูมือดูหน้าหน้าไม่ต้องหน้าสวยอยู่แล้วดูมือเนี่ย
อ่าไม่งั้นมันจะโตเร็วอ่ะ
เออ จะได้รู้ยาเลยเนี่ย
ยาแรง
ว่าเป็นยังไงแต่ถ้ามีการค้างนะยาเนี่ยมันจะออกเป็นสีขาว
อืม อืม
จะออกเป็นสีขาวไม่ต้องตกใจ
อย่าทำอย่างนี้ใส่กระป๋องมาอย่าวางอย่างนี้ใส่กระป๋องมา
อ่า ใส่กระป๋องใส่กระป๋องมีน้ำทุกครั้งเวลาเราดูดเสร็จใช่ไหมเราใส่กระป๋องที่กระป๋องเลย
อืม
แล้วเราก็กลับไปดูดน้ำเติม
ใส่กระป๋องมาเลยใส่กระป๋องมาเรามาดูฮะ
การ ใช่
อันนี้สองเดือนหยอดครั้งสองเดือนหยอดครั้งเลยครับ
โอ้โห งามมากเลยอะป้า
ดูโตเร็วไหมโอ้โห
สุดยอด สองพันต้นคูณต้นละหมื่นนี่กี่ล้านเนี่ยคิดไม่ถูกแล้วคิดตังค์ไม่ถูกแล้ว
อ่า อ่าเดินไป
คิดตังค์ไม่ถูกแล้ว
คุยไปอยากโม้โม้ไป
นี่ใครจะบอกว่าโม้อะไรป้าเดี๋ยวหนูไปยืนดูถ้าตัวหนูเท่าต้นนะ
เอา เดี๋ยวเขาว่าป๋าแหวงโม้อีก
ทุเรียน สี่ถึงห้าปีนะป้าดู
อืม
ป้าดูเกือบเท่าถึงสูงหนูเจ๊เหมียวสูงร้อยห้าสิบหกเซนติเมตรดูทุเรียน
อืม เออเขาชอบว่าป๋าแหวงโม้อยู่นะ
สี่ห้าปีเอ้ยสี่ห้าปี
อืม
สี่ห้าเดือนโอ้โหนี่แบบนี้เลย
อ่า โอ้โห
ความสูงเท่าไหม
สูงเลย
ร้อยห้าสิบหกเซนหนูพูด้เลยว่า
โอ ห้าเดือน
อะไรจะโตได้ขนาดนี้
อ้าวเดินไปดูต้นอื่นมั่ง
เนี่ย แล้วก็พูดแบบ จริงๆอ่ะ
โอเค
อาจจะพูดเร็วหรือพูดอะไรแต่ความจริงใจเกินร้อย
โอเค
เออแบบนี้เลยแซวเจ๊เหมียวเยอะเดี๋ยวจะได้ยินเสียงเจ๊เหมียวไม่ได้นะ
โอเคโอเคอ้าวจัดไป
ป๊าป๊าไม่ได้ป่วนเหมือนเครื่องบินเนาะ
ลืมปิด ตอนนี้ก็มาดูเรื่อยๆนะครับว่าเป็นไงมั่งนะครับก็ วันนี้นะฮะเราก็จะมาดูกันนะครับว่าของจริง
ช้าๆเออ
มันเป็นยังไงนะครับปลูกไปแล้วสี่ห้าเดือน
โอ้โห สุดยอดเลยอะป๋า
นะครับโอ้โหมันโตเสมอมากอะ
เราเราจะไล่ปลูกมาแล้วแบบเป็นแบบลูกเขาเลยนะ
สวยจริงๆเลยโอ้โห
มันแบบหาที่ไหนไม่ได้แล้วเนี่ยเป็น
ครับ ก็วันนี้มาดูซ้ำเหมือนเดิมแต่ว่าอาจจะต้นโตกว่าเดิม
ความ ถูกต้องทุกอย่างทำเหมือนเดิมแต่ว่าต้นทุเรียนจะสวยมากกว่าเดิมเพราะว่าซอมบี้
ทุกอย่างสวยกว่าเดิม ครับ
วันนี้เจ๊เหมียวเลยอู้แต่คันคันมือมาก
ซอมบี้เป็น ซอมบี้เป็นเหตุสังเกตได้ สังเกตได้ตรงไหนครับสังเกตได้ตรงที่ทุเรียนรัดดีครับแตกใบดี
นี่รัดดีมากอันนี้เราเพิ่งปลูกอันนี้ประมาณสองเดือนเราก็รู้กันแล้วอ่ะ
ครับ ครับ
เดินมาตรงนี้ประมาณสองเดือน
แตกใบดีมาก
ใบแตกใบรัดเลยมีผลิตภัณฑ์เดียว
สวยมาก อืม
ในประเทศไทยและที่เดียว
อืม
ในโลกก็พูดได้
เออ
ซอมบี้ร้านป่าแสวงการเกษตรโอ้ยป้ามาดูนี่อีก
เออ โอ้โหมันโตเร็วเว้ย
เนี่ยตอนนี้ก็ไล่ตัดหญ้ากัน
ใครจะไปบอกมันจะโตเร็วขนาดนี้
โอ้ยป้ามันสวยงามมากเลย
อืม
ตรงนี้ใส่ปุ๋ยไปยัง อ๋อใส่ปุ๋ยแล้วป้าแต่ยังไม่ได้หยอดซอมบี้
ใส่ปุ๋ยแล้ว
ตรงเนี้ยเขาหว่านปุ๋ยเรียบร้อยแล้วแต่ยังไม่ได้หยอด
เสร็จแล้วนะครับเราก็ฉีดชุด เร่งรากกระชากใบทุกสิบวัน เราสังเกตได้ฮะใบเนี่ยถ้าเกิด ฉีดช้าอันนี้จะฉีดช้าไปเจ๊เหมียวดูใบ
อ่า นี่วันเมื่อวานหนูเข้ามาดูดูใบดิ
อ่าโดนกินแล้ว
อันนี้ฉีดยาช้าเนี่ยวันนี้เราต้องรีบเข้ามาพ่นยา
ช้า อันอันนี้อันนี้แก้ไขไม่ได้แล้วนะ
ต้องปล่อย
อ่านี่ปล่อยอันนี้โอเคผ่านอ่าใบใหม่อย่างเดียว
รอใบใหม่อย่างเดียว
ครับอ่า
อย่าไปยึดติดกับเรื่องเก่าๆสิ่งใหม่ๆมันจะมีให้เราดีๆอีกมากมาย
ครับ โอเคเอาตามนั้น
อ่า จ้ะ
อ่าหลังจากนี้ก็ เราก็จะฝากเกษตรกรหน่อยแม้ว่า ควรปฏิบัติตามเรา
ใช่
แล้วก็จะได้ทุเรียนสวยๆอย่างนี้นะครับ จะปลูกสักกี่ร้อยต้นกี่พันต้น
ป้า ตามเจ๊เหมียวมา
นะครับ
อ๋อป๋าก็บอกว่าให้เจ๊เหมียวพูดจาเพราะๆหน่อยกับผัวเนี่ยต้องพูดเพราะๆเดินป้าเดินมาเร็วๆเจ๊เหมียวก็ไม่ค่อยจำเป็นนะพูดเพราะๆหน่อย
อ่าโอเคนะครับก็ อ่าวันนี้ที่ผมมาถ่ายให้ดูนะฮะว่าเรายืนยันนะครับว่า ทุเรียนนะครับใครบอกปลูกไม่ไม่โตนะครับใครบอกปลูกไม่เกิดใครบอกปลูกก็ยากนะครับผมบอกเลยว่า ขอให้ทำตามขั้นตอนเราเนี่ยฮะไม่ต้องไป ใส่อะไรทั้งสิ้นนะครับนะก็ทำตามเราเนี่ยแค่นี้เองฮะง่ายๆนะครับ มีทุกสิ่งทุกอย่างฮะ ที่ ทำให้ดูนะครับเนี่ยถึงจะเป็นดินอย่างนี้หรือยังไงก็แล้วแต่เนี่ยนะครับ ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยถ้าใช้ ตามวิธีที่ผมแนะนำนะครับ มันก็จะโตเร็วสภาพนี้นะครับ อันนี้ก็ไม่เกินสามปีมีลูกแน่นอนครับผมกล้าการันตี
อ้าว หยอดซอมบี้ประเด็นประการแรกเลยอ่ะวิธีการที่หนึ่งคือหยอดซอมบี้แล้วก็ใส่ปุ๋ยสูตรเสมอ
ว่าไป
อ่า แล้วก็ ให้น้ำ
เออ
แล้วก็ตามด้วยอีกวันก็ฉีดชุดเร่งรากกระชากใบ
เออ
จะมีชุดยอดใบอีเวฟาสหลักๆเลยของเรา
โอเค
ถ้าใครมียาตัวอื่นที่ไหนแล้วหรือหาซื้อได้แต่จะบอกเลยว่าถ้าจะให้ครบๆเลยก็ต้องจัดที่ร้านป๋าแสวงการเกษตร
เท่านั้น
ถูกต้อง
โอเคครับงั้นก็ฝากทิ้งท้ายนะครับ เอ่อควรทำตามและปฏิบัติตามเราเนี่ยนะครับเราก็จะได้ทุเรียน สวยๆเหมือนที่เห็นทุกภาพเนี่ยนะฮะ อันนี้ของจริงครับเราไม่ได้โกหกกัน ครับก็ฝากเกษตรกรทั่วประเทศนะฮะ ฉีดชุด ต้นเล็กนะครับฉีดไปยันนี้ยันสามปีนะครับหรือทำตามเราเนี่ยสามปีก็มีลูกแล้วครับโอเคครับ คลิปนี้ก็ยืนยันของจริง ไม่ได้ลอกเลียนแบบใครครับโอเคนะครับ
ป้าให้หนูพูดอีกนิดนึง
แล้วก็ให้เจ๊เหมียวอ่า
ป้า
อธิบาย
ก็ตอนนี้นะคะบอกชาวเกษตรบอกชาวเกษตรกรได้เลยนะคะว่า เอ่อถ้าใครอยากทำทุเรียนหรือว่ามีที่ว่างๆนะคะเป็นเงินเป็นทองเลยค่ะด้วยเศรษฐกิจหรือ ช่วงที่ว่าตอนเนี้ยเศรษฐกิจแบบนี้หรือว่าติดโควิดหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยนะคนก็เข้ามาทำเกษตรกรเยอะมากทุเรียนนะคะปลูกได้ปลูกเลยค่ะทำได้ทำเลยค่ะมีทุนรับรองว่าจากมีอยู่สิบล้านก็เป็นร้อยล้านพันล้านแน่นอนค่ะสำหรับคลิปนี้เจ๊เหมียวก็ขอให้ทุกคนรวยๆรวยๆเป็นพันล้านหมื่นล้านนะคะสวัสดีค่ะ
โอเคสวัสดีครับ